โอ้โหแล้วใครจะอยู่ดูหนูสองคนเนี่ยอยู่ที่นี่เนี่ยตั้งใจเรียนรู้หรือเปล่าถ้าหากว่าเรียนจบอยากจะเป็นทหารบอกพี่เดี๋ยวพี่จะมารับหนูไปเป็นทหารอยู่อยู่ในเมืองด้วยกันรู้ไหมครับ ครับไปถ้างั้นเข้าพักเลยเดี๋ยววันนี้พี่เนี่ยจะเข้าไปในเมืองไปสมัครเป็นทหารแล้ว
โอ้ลำเลย
อ่าลำลำ ศรรามมีความอบอุ่น ขอบคุณที่ช่วยสืบสานกราบลงตรงกลางใจท่าน ที่เชียร์กัน มานานนับปี ท่านมาจากถิ่นทั่วแดนต้องร้องด้วยเหรอ ผมแสนปราบปลื้มยินดี ขอบคุณที่ยังปราณี กราบอีกทีตรงที่ วางใจ
ขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่น้อง มอบให้กับพระเอกของเรา
จะเจอกันนะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อพี่น้องจากท้องเรื่อง กอง พันฐานเพี้ยน